สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอล
Manchester United and
พรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
Tottenham Hotspur.
ในเวอร์ชัน FIFA 20 กันนะครับ เกมที่เราจะได้ชม กันครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ
Here is the Tottenham Hotspur.
เปิดรังท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ในส่วนการบรรยายท่านผู้ชมกับผมแอดมินก็อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับนี่คือตารางคะแนนครับ
Number 1, Hugo Lloris. Number 4, Toby Alderweireld. Number 33, Ben Davies.
แมนยูไนเต็ด
Number 8,
45 คะแนน ครับอยู่อันดับที่
Harry Winks.
5 ส่วนสเปอร์
Number 11,
อันดับที่
Eric Lamela.
8 เก็บไปได้ 41 คะแนนนะครับ
Number 20, Dele Alli.
นี่คือเพรชูวัชครับ
And number 27,
ลาสโมล่ากับออนี่มาเซียลนะครับหน้าเป้าทั้งคู่นะครับ
Lucas.
ถือว่าคู่นี้เลื่อนมาตั้งแต่ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับ เป็น matchday ที่ 30 นะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ไวรัส โควิด-19 นะครับ ก็ทำให้ ต้องเลื่อนการแข่งขันออกมานะครับ กลับมาเตะเร็วสุดก็น่าจะเป็น 30 เมษายนนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงเรื่องของสถานการณ์ณตอนนี้นะครับช่วงนี้ก็ไม่มีบอลดูก็ชมในเกม FIFA 20 กันไปก่อนนะครับ line up 11 ตัวจริงครับสเปอร์ครับผู้รักษาประตูเป็นฮิวโกโยริสแผงหลังเซอร์ริเยเดวิสันซานเชสโทเมียเดวาเลลเวนเดวิส ด้านกลาง โรเซลโซกับแฮร์รี่วิงส์นะครับ กลางรุกเป็นเอริกลาเมล่าเดเล่อาลี ซีเฟนเบิร์กไวและหน้าเป้าใช้ลูคัสโมรานะครับ ส่วนแมนยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเคอาครับแผงหลังอารอน วาบิสซา กาวิกตอร์ลินเลิฟแฮร์
Thank you.
รี่แม็กไวร์ลุคชอ
Enjoy the game.
แดนกลางเฟร็ดเนมยามาติสเมสันกรีนวูดบรูโน่เฟอร์นันเดสแดเนียลเจมส์นะครับกลางรุกและหน้าเป้าใช้ออโตนี่มาเซียลนะครับ ครับเกมเริ่ม ดูว่าการกลับมาเจอทีมเก่าของ โฮเซ่ มูรินโญ่ในรอบที่ 2 ครับรอบแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่แพ้ 2-1 นะครับ วันนี้กลับมาได้เล่นในบ้านตัวเอง แฮร์รี่วิงส์ หนีมาติสได้ครับแฮร์รี่วิงส์ แล้วไหลเข้าในมาที่ลูคัสมูราไม่มีช่องย้อนมาเบิร์กไวเซเว่นเบิร์กไวพยายามไปเองก็ไม่ผ่านมาบิซาก้าครับ บอลเป็นของทางแมนยูครับลินเดเลิฟ กรีนวูด ไหลมาที่วันบิซาก้าบรูโน่เฟร์นันเดส มาเซียล ไปเองครับผ่านเดวเรลได้ แล้วสุดท้ายเดวเรลมาเก็ตอ้าวแต่ว่าเขาทำบรูโน่แล้วจ่ายลูกนี้ก็ บอล เลยไปครับแล้วเป็นของสเปอร์ครับเซริเย เดวิสให้มาครับโรเซลโซ งัด เบิร์กไวไม่ผ่านมาติสครับ ดักจังหวัด2ได้ มาบอลของทางแมนยูครับเฟร็ด เลือกทางซ้ายครับลูกชอ ทิ้งที่ว่างมาที่บรูโน่แฟร์นันเดสเปิดไปเสาไกล โยริสปล่อยครับแม่ตอนแรกโยริสออกมาเหมือนจะปักคว้าแต่สุดท้ายเลือกเอาออกนะครับเป็นลูกตั้งแต่จากประตูของทางสเปอร์นะครับ โยริสครับเล่นสั้นๆกับบัตเตอร์เวล เดวิส มาที่แฮร์รี่วิงส์ โรเซลโซ ทางขวาไซโอริเย่ครับ วางน้ำหนัก แต่ได้ครับเบิร์กไว ย้อนกลับมาที่เดวิส แฮร์รี่วิงส์ เดวิสครับมาที่โรเซลโซ เบิร์กไวเปิด ติดแม็กควายครับ บูโน่ครับย้อนมาเจมส์ บูโน่เฟรนเดสให้มาติสนะครับ ขวางไปทางขวากรีนวูดแต่สั้นเฟร็ด กรีนวูด จังหวะปั๊มแต่ยังได้อยู่ครับของทางแมนยู บูโน่เฟรนเดสผู้สินเป่า เบนเดวิสโอ้โห บริเวณหัวเข่าซ้ายครับ ต้องเรียกแพทย์ข้างสนามมาดูเลยครับ เป็นไม่ได้อาจจะเปลี่ยนโอ้โหดู สถานการณ์น่าจะเจ็บน่าดูเลยนะครับ โอ้ยนี่จังหวะรวดหวดใส่ครับโอ้โหดวลกับกรีนวูดนะครับ เปลี่ยนจริงๆด้วยครับ ไม่ไหวครับเบนเดวิสโดนเปลี่ยนออกนะครับ แล้วส่งทางด้าน ยายเฟตองเกนนะครับลงไป เท่ากับว่าเปลี่ยนตัวคนแรกไปแล้วครับของทางสเปอร์ วิงส์ แฮร์รี่วิงส์ เข้าในครับเดลี่โรสเวลาแล้ว ลูกชอนอ่านได้ครับเคลียร์ทิ้ง แล้วมาเข้าทางเดวิสันซานเชสนะครับวิงส์ตั้งกันใหม่ โรเซลโซ ทะลุมาครับเดลี่แล้ววางลูกนี้ก็ติดลูกชอครับ หัวทิ้งออกข้างครับลูกทุ่มของสเปอร์ ไอ้วิ่งครับให้มา ลาเมล่า เซลเย ไปเองครับไปไม่ได้ บอลของทางแมนยูนะครับแม็กควาย เปิดลูกนี้นี่ บอลตกลงพื้นซานเชสโอ้โดนฉกโดยดานิเอลเจมส์ทางซ้ายเจมส์พยายามหาเพื่อนเติมแล้วเลือกให้บรูโน่ เฟร์นันเดส ลูกชอ มาติสให้ลูกชอ ยังเปิดไม่ได้บรูโน่เปิดมาแล้วติดแฟร์ตองเกนบอลยังไม่ไปไหนนะครับบาเซียมงตั้งมาแล้วแม่หัวทิ้งเลยครับแล้วเข้าทางเฟร็ด สั้นๆกรีนวูดบริสก้าย้อนมากรีนวูดวันบิซาก้าแตะสั้นๆกับกรีนวูด พยายามหาช่องเปิดนะครับเฟร็ด เลือกทางขวาบิซาก้ากรีนวูดกลับมาที่วันบิซาก้าอีกครั้งหนึ่ง บูโน่ให้เนี่ยแล้ววิ่งโอ้วิ่งเสียท่าครับแล้วเปิดมาที่ <laughs> ติดซันเชสครับแม่จะมาเปิดของทางเฟร็ดนะครับ โอ้จังหวะไปลื่นครับโอ้โห อันนี้ว่ายังไม่โดนนะครับบอลของสเปอร์ครับโรเซลโซย้อนมา เรลี่มาที่เซอริเย โรเซลโซ ลาเมล่า โรเซลโซครับกลับมาที่ลาเมล่าอีกครั้งเซอริเย ไม่ผ่านเจมส์แต่ว่ายังได้ครับเซอริเยลาเมล่าย้อนมาที่เซอริเยอีกครั้งลาเมล่า ดวลกับลูกชอ ลาเมล่าเปิดโค้งเสาสองติดลินเดเลฟมงทิ้งออกมาได้แล้วบอลเข้าทางกรีนวูด มาเซียล เฟสให้มามาเซียลเฟสบรูโน่เฟรนเดสครับที่เฟสบรูโน่ย้อนมาวานบิสซาก้า มาที่มาติสบรูโน่เฟรนันเดส วางมาก็ติดเซลริเย่ครับ เอาทางโรเซลโซ5 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ยัง 0-0 ครับสเปอร์กับแมนยูเต็ดนะครับ เดเรอาลี วิงส์ให้มาที่แวนดองเกน วิงส์ จิมมาโลเซลโซอาลูคัสโมราแล้วแม็กควาย มีสิทธิ์โดนเหลืองได้ครับแมรี่แม็กควาย นี่ครับ เป็นลูกฟรีคิกของสเปอร์นะครับ โดยจังหวะที่แฮร์รี่แม็กควายนี่ครับมือไปรังแล้ว ผู้ตัดสินมองว่าเจตนาครับ ไม่ให้ผู้เล่น เข้าทำเกมนะครับแล้วก็เสียใบเหลืองไปครับ สำคัญเลยนะครับครึ่งแรก ใกล้จะจบลงแล้วโอกาสของสเปอร์ที่จะขึ้นนำนะครับ โลเซโซปั่น <laughs> แล้วพุ่งรับทันครับ DKR ก็ยังไม่ออกบอลเร็วครับ DKR 10 เกมล่าสุดของแมนยูเนี่ย ไม่แพ้เลยนะครับ เสียไปแค่2ประตูครับ ใน2นัดเท่านั้นนะครับที่เหลือคลีนชีทไป8นัดเลยบรูโน่ เฟร์นันเดสครับ แดเนียล เจมส์ แตะยาวไปแล้วติดเซอริเย ลาเมล่าเซอริเย ไม่ทันครับจบครึ่งแรกครับ ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับ เสมอกัน 0-0 อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องมาดูในครึ่งหลังครับว่าเกมจะออกอย่างไรนะครับ โอกาสถือว่ายังน้อยทั้งคู่นะครับ ถือว่าเล่นเซฟพอสมควรเลย จังหวะที่ แม็กควายไปตัดฟาวครับแล้วก็ไม่มีอะไรครับไปดูเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับ นี่ครึ่งแรกเนี่ย แมนยูไม่มีโอกาสได้จบเลยนะครับสเปอร์ก็โอกาสครั้งเดียวจังหวะลูกฟรีคิกของโรเซลโซเท่านั้นนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ที่บ้านของสเปอร์เนี่ยไม่ใช่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับเป็น เวมบลีย์นะครับ เกมนั้นนี่แมนยูเต็ดบุกมาชนะได้ 1-0 นะครับ ตอนนั้นประตูชัยจากมาคัสแรชฟอร์ดนะครับวันนี้ไม่มีชื่อในสนามนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดส ไปเองแล้วปั่นโค้งโอ้โห สุดสวยเลยครับโอ้ ปั่นโค้งแบบดื้อๆเลยครับบรูโน่ เฟร์นันเดสโอ้ 1-0 ที่แมนยูเต็ดขึ้นนำเลยครับ5 นาทีของครึ่งหลังครับโอ้โห ดูอีกทีหนึ่งครับ โอ้มีครับมีพื้นที่มีช่องครับโอ้โหเลือกปั่นเสียบเข้าไปเลยนะครับ โอ้โห ปั่นซ้ายโอ้ ฉลับ ไม่ว่าฉลับหรือเปล่าครับโอ้โห ไม่น่าจะฉลับครับแม่ตอนแรกเนี่ย มีทางโรบินสันซานเชสมาบล็อกแต่ ถ้าฉลับนิดนึงก็ คือแนวโน้มมันเข้ากรอบอยู่แล้วครับลูกยิงของบรูโน่ เฟร์นันเดสเอาครับแมนยูไนเต็ดขึ้น
Substitution for Tottenham Hotspur
นำครับโอ้โหนี่คือโอกาสครั้งแรกในเกมนี้แล้วเป็นประตูครับ
coming off the pitch, number 33, Ben Davies. Coming onto the pitch, number 5, Jan Vertonghen.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
ครับ หรือว่าส เปอร์เป็นฝ่ายตาม หลังแบบนี้เนี่ย จะเล่นเกมรุกอย่างไรเพราะว่าไม่มีทั้งเคนแล้วก็ซองฮุนมินนะครับ แฟร์ตองเกนครับข้าม ตรงกลางโรเซลโซ ดีดมาลาเมล่า ผ่านลูกชอโยก ยังเปิดไม่ได้ โอริเยครับมาลาเมล่าโรเซลโซแม็กควายพุ่ง ไม่ฟาวนะครับ แม็กควายเองก็ต้องระวังใบเหลืองเหมือนกันว่าโดนใบเหลืองไปแล้วนะครับ ลินเลิฟ วางบอลยาวมาน้ำหนักได้อะครับเดนิเอลเจมส์ทางซ้าย เจมส์แล้วเปิดตักมาก็ลึกไปถึงโยริสแล้วครับ เอามาโยริสแต่มาเป็นมาติสเก็บได้นะครับแม็กควาย มาติส ลูกชอครับมาที่เนเมียมาติส มาเซียล ไปเองครับมาเซียลสับแล้วไม่ผ่านเซอริเย บอลยังไม่ออกครับ ลูกชอ เจมส์มาติส เจมส์อีกครั้งยังไม่ที่มาติส ตวัดด้านซ้ายลูกชอให้เดนิเอลเจมส์ ยักยักอยู่ครับมาติส เข้าในแล้วเฟร็ดจิมาที่มาเซียวโอ้โห นึกว่าจะ 2-0 นะโบด จังหวะ ตวัดยิงของอองโตนี่มาเซียวครับไม่ต้องจับเลยครับแม่แต่ว่าไม่เข้ากรอบแค่นั้นนะครับโอ้โห เกือบจะ2 ครั้งเป็น2 ประตูนะครับแมนยู เซสยองครับลงไปแทนสตีเฟนเบิร์กไวนะครับ เปลี่ยนตัวคนที่2ของสเปอร์นะครับ วิงส์ ทางซ้าย เซสยองครับเซสยอง เปิดมาเสา2ลาเมล่าเก็บได้ลาเมล่าแล้วยิงโอ้โหไม่ผ่าน DKR ครับโอ้ต้องบอกว่าเป็น super save เลยครับของทางดาวิด DKR ครับ โอ้ลูกชอเอาไม่อยู่ครับ แล้วเลือกยิงเสาแรกครับไม่ผ่าน DKR โอ้ดู สีหน้าสีตาของมูรินโญ่ครับโอ้เสียงหน้าดูเลยนะครับ ยังตีเสมอไม่ได้ครับลูกเตะมุมของสเปอร์นะครับ โรเซลโซเปิดโค้งมาเสาแรกไม่ผ่านเจมส์แล้ว ตวัดยิงเอาลูกโมงของทางเดวิสันซานเชสนะครับ เข้ามือ DKR เปิดมาดีครับแมนกับมาเซียวครับ กรีนวูดโดนเบียดโดยแฟนตองเกน แล้วฟาวครับแฟนตองเกนเป็นลูกฟรีคิกของแมนยูไนเต็ดนะครับ ไนกี้เอ็นดอมเบเล่นะครับลงไปแทนแฮร์รี่วิงส์เปลี่ยนตัวคนสุดท้ายของสเปอร์ครับบรูโน่เปิด ติดอันเดอร์เวลครับมาเข้าทางเดเรอารี ลาเมล่า เซเรียครับลาเมล่าย้อนกลับมาที่โลเซลโซ ดีดมาได้ลาเมล่าให้ออริเยเซเรียลาเมล่าอีกครั้งพลิกแล้วโลเซลโซ พยายามหาพื้นที่ให้ลาเมล่าแล้วเดลารีแล้วลูคัสมูราโอ้โห โอ้ลูกยิงของลูคัสมูรานี่เดเคอาขาตายไปแล้วนะครับโอ้ถ้าเข้ากรอบนี้ก็น่าจะเป็นประตูตีเสมอครับ ฉลับหรือเปล่า ไม่น่าจะฉลับนะครับโอ้เดเคอาเนี่ยขาตายไปแล้วนะครับ แมนยูเปลี่ยนบ้างครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับลงไปแทนเนมยามาติสนะครับ แม็กควายครับเลือกซ้ายที่ลูกชอ แม็กโทมิเน่ย้อนไปที่แม็กควายครับ เรนเดอร์เลิฟ ยินวูดครับมาที่วันบิซาก้าไม่ผ่านเซเซยองครับ โดนจิ้มทิ้งออกข้างครับลูกทุ่มของแมนยู เรนเดอร์เลิฟ วางมาที่กรีนวูด แม็กโทมิเน่ทางขวาวานบิซาก้า วานบิซาก้า โยกแล้ว จิ้มทิ้งเลยครับไปตรงเก้นเอาชัวร์ครับลูกทุ่มของแมนยูกรีนวูด แมทโทมิเน่ให้บรูโน่เฟรนเดสแล้วไหลมาที่สกอตแมทโทมิเน่เปิดยัดมาเสาสองโอ้โหเป็นแดเนียลเจมส์ที่ชาร์จ 2-0 เลยครับโอ้โห โอ้หาช่องได้ดีเหลือเกินครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับแล้วสุดท้ายจบที่ แดเนียลเจมส์นะครับโอ้โห ในช่วง 10 นาทีสุดท้ายครับแมนยูได้ลูกที่2 บรูโน่โอ้โหฉลาดให้เหลือเกินแล้วก็ต้องชมสกอตแม็กโทมิเน่ด้วยที่หาพื้นที่ให้ทางด้านบรูโน่นี้ได้จ่ายนะครับ แล้วจังหวะแอสซิสต์ให้กับทางด้านแดเนียลเจมส์ครับ เสาสองนี่ก็ ไม่ได้ระวังครับ ทางด้านที่โนเบเล่ นี่ขึ้นมานาทีที่ 80 ครับ แมนยูไนเต็ด หนีสเปอร์เป็น 2-0 นะครับจากแดเนียลเจมส์ ต้องบอกว่าผลงานของแมนยูไนเต็ดนี่ถือว่า ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ หลังจากที่ได้บรูโน่ เฟร์นันเดสเข้ามานะครับ เซซยองครับทางซ้ายเซยองเปิดฉลับลินเดเลิฟออกหลังครับลูกเตะมุมของสเปอร์
Substitution for Manchester United coming off the pitch, number 9, Anthony Martial.
ถอดคนสุดท้าย ครับ
Coming onto the pitch, number 25,
โอเดียนอีกา โร่ครับลงไปแทนทางด้าน
Igallo.
ออโตนี่มาเชียวครับ อีกาโร่นี่เจตนาคือ อยากให้ทีมนี่ซื้อขาดเลยนะครับ แล้ว อันเดอร์เรลที่โขงนี่ก็ไม่เข้ากรอบนะครับ บอลติดสปรินด้วย ก็ยังตีไข่ไม่แตกครับของทางสเปอร์ อีกาโร่นี่ก็ ยิงไปแล้ว4ประตูนะครับให้กับแมนยูไนเต็ด สัญญายืมตัวนะครับ แฟนๆเรดมีเองก็ อยากให้สโมสรนี้ก็ซื้อขาดเหมือนกันนะครับ แถมเจ้าตัวก็อยากย้ายมาอยู่แมนยูด้วยหาครับวานบิซาก้าเปิดเสา2ติดซานเชส วานบิซาก้าเก็บได้ครับวานบิซาก้า แตะแล้วดีดมาตรงนี้ก็ติดแฟตองเก้นเซซิยองครับเล่นกับแฟตองเก้น อันเดเวเรล เซซิยองครับเข้าในโรเซลโซ ย้อนกลับมาครับแฟตองเก้นให้โรเซลโซ เดเรอาลี่ นาเบเล่ลูคัสโมล่าเดเรอาลี่ วอยาวติดลูกชอครับมาที่แม็กควายลูกชอ
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
แม็กควาย ทด 3นาทีครับครึ่งหลัง ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับ3คะแนนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วานบิซาก้า โรนัลโด เฟร์นันเดส กรีนวูด ย้อนกลับมาที่วานบิซาก้า อิกาโล ไปยังอิกาโล กรีนวูดน่าแต่ตรงนี้ก็ไม่ผ่านเซซิยองแล้วก็จบเกมครับ แมนยูไนเต็ดครับบุกมาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้2-0ครับ ประตู 2ประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น โบโน เฟร์นันเดสนะครับนาทีที่50แล้วก็ แดเนียลเจมส์นะครับนาทีที่80นะครับเก็บ3แต้มได้ครับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในช่วงที่ไม่มีบอลแข่งเนี่ยก็มารับชม FIFA 20 กันไปก่อนนะครับก่อนที่ของจริงจะมา คาดว่า 30 เมษายนเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นก็ต้องเลื่อนออกไปอีกนะครับ เดี๋ยวต้องมีประเด็นที่ต้องพูดคุยกันนะครับเดี๋ยว วันพุธ น่าจะมาคุยกันเรื่องนี้ในช่วง 4 ทุ่มนะครับสรุปประเด็นต่างๆนะครับ สำหรับฟุตบอลที่จะรับชมกันนี่ก็ยังไม่มีนะครับก็รับชมผ่าน FIFA 20 ไปก่อนก็จะพยายามอัพทุกๆคู่ลงไปนะครับพยายามอัพทุกวันนะครับก็จะ เน้นทีมใหญ่ๆนะครับ ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปครับ ลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลเชลซีแมนซิตี้สเปอร์นะครับ รวมกระทั่งเลสเตอร์ด้วยนะครับ เวลาเดือน กว่าๆนี่เหงาแน่นอนครับแฟนบอลทุกท่านนะครับเอาครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI CH Channel ด้วยนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ คอมเมนต์กันได้นะครับ คิดเห็นอย่างไรครับก็มาคอมเมนต์กันนะครับอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเพิ่ม อยากทำคลิปอะไรเพิ่มก็บอกกันได้นะครับคอมเมนต์กันมาเลยนะครับเอาละครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ